สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โครงงานศีลธรรมโรงเรียนแบมาดัดด้านสนิท To Be Number One ปั้นนิสัยห่างไกลยาเสพติด
โดยคุณครูที่ปรึกษาโครงงานนะคะหนึ่งนายวุฒิชัยสวัสดีตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษสองนางทิพวรรณอุทัยตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษค่ะ
สวัสดีครับกับผมนาวสินมาคงประธานชมรมครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธารพรคันสุบรรณรองประธานชมรมค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิวิภาโพสีทองฝ่ายประชาสัมพันธ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพนลินโมลาเลขานุการชมรมค่ะ
สวัสดีครับกับผมเด็กชายจิรัตน์ทองคำคณะกรรมการชมรมครับ
หลักการและเหตุผลของโครงงานนะครับ ในปัจจุบันพฤติกรรมของเยาวชนมีความหลากหลายและซับซ้อนมากขึ้น พบทั้งพฤติกรรมเชิงบวกและพฤติกรรมเชิงลบ โดยเฉพาะพฤติกรรมเชิงลบที่จะส่งผลกระทบต่อการพัฒนาเยาวชนในระยะยาวครับ
ดังนั้นนะคะ การปลูกฝังนิสัยเชิงบวกจึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งนะคะ ในการพัฒนาเยาวชนให้เป็นผู้ที่มีคุณธรรม จริยธรรม มีภูมิคุ้มกันทางจิตใจ เพื่อดำรงชีวิตอยู่ในสังคมที่มีความสุขและห่างไกลจากยาเสพติดค่ะ
จัดทำนวัตกรรม To be Number One ปั้นนิสัยห่างไกลยาเสพติด เพื่อพัฒนานักเรียนให้มีพฤติกรรมและทัศนคติที่ดีผ่านกระบวนการเรียนรู้ เชิงบูรณาการในรูปแบบของปั้นนิสัย 7 ประการได้แก่
หนึ่งเด็ก TO BE มีจิตสาธารณะสองเด็ก TO BE ทำดีต้องมีคนเห็น
สามเด็ก TO BE มีระเบียบสี่เด็ก TO BE มีที่กิจกรรม
ห้าเด็ก To be มีเรื่องโชว์หกเด็ก To be มีใจใฝ่เรียนรู้
เจ็ดเด็ก To be รู้ผิดรู้ทันป้องกันยาเสพติด โดยใช้รูปแบบ Diary Book To be Number One ปั้นนิสัยห่างไกลยาเสพติด
ค่ะโดยเรานะคะมีจุดมุ่งหมายคือหนึ่งเพื่อพัฒนานักเรียนให้มีคุณธรรมจริยธรรมและมีนิสัยเชิงบวกตามแนวทางปั้นนิสัยเจ็ดประการได้แก่ ความมีระเบียบวินัยความรับผิดชอบ ความมีน้ำใจ ความซื่อสัตย์การใฝ่รู้ใฝ่เรียน การรู้เท่าทันสื่อและการไม่พัวพันกับยาเสพติดค่ะ
สองนะคะ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีจิตอาสาและจิตสาธารณะ สามารถดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีในโรงเรียนและสังคมตามอุดมการณ์เยาวชนจิตอาสาผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลกค่ะ
เป้าหมายเชิงปริมาณหนึ่งนักเรียนร้อยละร้อยเข้าร่วมโครงงานคุณธรรมตามแนวทางปั้นนิสัยเจ็ดประการอย่างต่อเนื่องครบทุกกิจกรรมครับ
สองนักเรียนที่เข้าร่วมโครงงานคุณธรรมไม่น้อยกว่าร้อยละ80 นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเชิงบวกเพิ่มขึ้นผลจากการประเมินแบบพฤติกรรมสังเกตก่อนและหลังการเข้าร่วมกิจกรรมค่ะ
สามนักเรียนที่เข้าร่วมโครงงานคุณธรรมไม่น้อยกว่าร้อยละ90 สามารถสร้างผลงานบันทึก Diary Book To be Number One ปั้นนิสัยห่างไกลยาเสพติดได้ครบถ้วนและผ่านการประเมินตามเกณฑ์ที่กำหนดครับ
เป้าหมายเชิงคุณภาพนะคะหนึ่งนักเรียนมีพฤติกรรมเชิงบวกเพิ่มมากขึ้นค่ะ
สองนักเรียนเกิดความตระหนักรู้ในคุณค่าของการทำความดีมีจิตสาธารณะ และสามารถนำพฤติกรรมเชิงบวกไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างต่อเนื่อง
สามนักเรียนมีภูมิคุ้มกันทางจิตใจสามารถคิดวิเคราะห์แยกแยะสิ่งที่ถูกผิด และปฏิเสธสิ่งยั่วยุจากสิ่งเสพติดและพฤติกรรมไม่เหมาะสมได้ด้วยตนเองครับ
สี่โรงเรียนมีรูปแบบนวัตกรรมการพัฒนานักเรียนเชิงคุณธรรมนะคะ ที่เป็นแบบอย่างในการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรมเชิงบูรณาการค่ะ
แนวคิดคุณธรรมที่ใช้ในโครงงานหลักอิทธิบาทสี่เส้นทางสู่ความสำเร็จได้แก่ฉันทะ สร้างแรงจูงใจภายในให้รักและตั้งใจในการพัฒนาตนเอง วิริยะความเพียรพยายามในการปรับปรุงนิสัยและการเรียน จิตตะมีสมาธิตั้งใจและใส่ใจต่อหน้าที่ วิมังสารู้จักใคร่ครวญตรวจสอบการกระทำของตนเองครับ
ค่ะโดยเรานะคะเชื่อมโยงกับโครงงานคุณธรรมตามหลักอิทธิบาทสี่เป็นแนวทางในการปั้นนิสัยเจ็ดประการค่ะ เพื่อให้เกิดความมุ่งมั่นพัฒนาตนเองและห่างไกลจากยาเสพติดอย่างยั่งยืนค่ะ
สองหลักพรหมวิหารสี่ธรรมของผู้มีเมตตาได้แก่เมตตามีความปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุขกรุณาช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากมุทิตาชื่นชมความดีของผู้อื่น และอุเบกขาวางใจเป็นกลางไม่ลำเอียง โดยเชื่อมโยงกับโครงงานคุณธรรม นักเรียนที่มีจิตสาธารณะตามหลักพรหมวิหารสี่ซึ่งสอดคล้องกับการเป็นเด็ก TO BE มีจิตสาธารณะและเด็ก TO BE ทำดีต้องมีคนเห็นค่ะ
สามหลักศีลห้าพื้นฐานแห่งความเป็นคนดี ความสอดคล้องกับโครงงานคุณธรรมเหมาะกับการป้องกันพฤติกรรมเสี่ยง เชื่อมโยงกับโครงงานคุณธรรมสอดคล้องโดยตรงกับศีลข้อที่ห้าคือ เว้นจากการเสพของมึนเมาอันเป็นเหตุแห่งความประมาทครับ
สี่นะคะหลักสังคหวัตถุสี่หลักธรรมในการอยู่ร่วมกันได้แก่ทานรู้จักเสียสละแบ่งปันปิยวาจาพูดจาดีมีมารยาทอัตถจริยาช่วยเหลือกิจการที่เป็นประโยชน์ สมานตตาวางตัวเสมอต้นเสมอปลายไม่แบ่งแยก ซึ่งเชื่อมโยงกับโครงงานคุณธรรมขั้นที่1ถึง4เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในกลุ่มนักเรียนนั่นเองค่ะ
ลักษณะของโครงงานคุณธรรมบูรณาการร่วมกับกลุ่มบริหารงานกิจการนักเรียน และกลุ่มบริหารงานวิชาการ ซึ่งเป็นนวัตกรรมหลักสูตรที่เน้นให้นักเรียนเกิดภูมิคุ้มกันทางจิตใจ ให้แก่เพื่อการพัฒนานักเรียนได้ในหลาย ๆ ด้านครับ
ค่ะโดยการดำเนินงานของเรานะคะประกอบด้วยหนึ่งการร่วมประชุมค่ะ ซึ่งบริการร่วมกับผู้บริหารงานกิจการนักเรียนผู้บริหารงานวิชาการและผู้ที่ปรึกษาชมรมค่ะ
สองคณะกรรมการดำเนินงานร่วมกับครูที่ปรึกษาโครงงานคุณธรรมเข้าพบผู้อำนวยการโรงเรียนเพื่อเข้าร่วมการประชุมเพื่อชี้แจงแนวทางการดำเนินงานค่ะ
สามระดมความคิดเห็นในการสรุปการจัดทำนวัตกรรมโดยแบ่งแยกเป็นประเด็นเพื่อการพัฒนานักเรียนในหลาย ๆ ด้านโดยแบ่งออกเป็น 7 ประการครับ
ค่ะโดยเราได้ออกแบบรูปเล่มแบบบันทึกนะคะ โดยใช้รูปแบบ diary book ค่ะตอนที่หนึ่งเด็ก TO BE มีจิตสาธารณะโดยเราสร้างพฤติกรรมนักเรียนให้มีความเต็มใจที่จะอุทิศเวลาแรงกายและสติปัญญาค่ะ ตอนที่สองเด็ก TO BE ทำดีต้องมีคนเห็นโดยนักเรียนนะคะได้แสดงพฤติกรรมทางด้านการมีน้ำใจช่วยเหลือเพื่อนและผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือค่ะ
ค่ะและในส่วนของปั้นที่ 3 นะคะ เด็ก TO BE มีระเบียบเรามีการตรวจทรงผมและเล็บให้สะอาดเรียบร้อยตามกฎระเบียบเป็นไปตามทุกเดือนค่ะและในส่วนของปั้นที่ 4 นะคะ เด็ก TO BE มีดีที่กิจกรรมนักเรียนดำเนินการมีส่วนร่วมในกิจกรรมที่โรงเรียนเครือข่ายที่จัดขึ้นอย่างสมัครใจค่ะ
ปันที่ 5 เด็ก TO BE มีเรื่องโชว์เด็กนักเรียนดำเนินการเก็บปฏิบัติของตัวเองเพื่อทำ portfolio ครับ ปันที่ 6 เด็ก TO BE มีใจใฝ่เรียนรู้ นักเรียนดำเนินการจดบันทึกกิจกรรมใบงานแบบฝึกหัดชิ้นงานที่ต้องส่งครับ
และบ้านที่ 7 เด็ก TO BE รู้คิดรู้ทันป้องกันยาเสพติด นักเรียนดำเนินการศึกษาความรู้ในรูปแบบออนไลน์จากสื่อความรู้ด้านการป้องกันยาเสพติดครับ
สี่นะคะดำเนินการจัดทำรูปเล่มนวัตกรรมเพื่อนำนวัตกรรมดังกล่าวไปใช้กับนักเรียนในโรงเรียนค่ะ
ห้าดำเนินการมอบนวัตกรรม Diary Book To Be ด้วยปั้นนิสัยห่างไกลยาเสพติดครับ
6 คณะครูและคณะกรรมการชมรมดำเนินการตรวจสอบ และบันทึกข้อมูลในการจัดทำเล่มนวัตกรรม ในช่วงระยะเวลา 9 โมงถึงเที่ยงทุกวันพฤหัสบดีที่ห้องชมรมค่ะ
เจ็ดคณะกรรมการชมรมดำเนินการขับเคลื่อนนวัตกรรมเพื่อการพัฒนานักเรียนได้ในหลาย ๆ ด้านครับ
ค่ะและนี่ก็จะเป็นภาพการงานของโครงการตั้งแต่ขั้นที่หนึ่งถึงขั้นที่เจ็ดค่ะ แปดนะคะการชมรมร่วมกับครูที่ปรึกษามีการชี้แจงขั้นตอนการบันทึกแบบ diary book นะคะเป็นครั้งที่สองค่ะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างการบันทึกเอกสารตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดค่ะ
9 นะคะดำเนินการคัดเลือกนักเรียนที่บันทึกข้อมูลเป็นแบบอย่างที่ดีพร้อมทั้งมีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเชิงบวกหลังจากการเข้าร่วมกิจกรรมของนวัตกรรมค่ะ
มีการมอบเกียรติบัตรเป็นไอดอลต้นแบบโครงงานคุณธรรมเจ็ดประการให้กับนักเรียน 24 คนครับ
ค่ะ โดยเรามีแผนการปฏิบัติงานดังนี้ค่ะ 1. ประชุมวางแผนและจัดตั้งคณะกรรมการดำเนินโครงงาน 2. จัดทำสื่อประชาสัมพันธ์โครงงานและป้ายรณรงค์ 3. ดำเนินกิจกรรมส่งเสริมปั้นนิสัย 7 ประการค่ะ
สี่จัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้และนำเสนอผลการดำเนินงานและคัดเลือกนักและคัดเลือกนักเรียนได้รับเกียรติบัตรเป็นไอดอลต้นแบบครับ
5 สรุปผลและประเมินผลโครงงานค่ะ
ค่ะและผลที่คาดว่าจะได้รับนะคะหนึ่งนักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรมและมีนิสัยเชิงบวกเพิ่มมากขึ้นค่ะ
2 นักเรียนสามารถนำแนวคิดปั้นนิสัยเจ็ดประการไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันทั้งในโรงเรียนและในชุมชนจนเกิดเป็นพฤติกรรมที่ดีอย่างยั่งยืน
สามโรงเรียนมีบรรยากาศที่เอื้อต่อการทำความดีและอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข เป็นแบบอย่างที่ดีในเครือข่าย TO BE NUMBER ONE ครับ
ค่ะสรุปผลการดำเนินการและข้อเสนอแนะนะคะ 1. สมาชิกนักเรียนที่เข้าร่วมนวัตกรรมจำนวน 203 คน คิดเป็นร้อยละ100 มีความรู้และความเข้าใจเกิดภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่เยาวชนค่ะ
สองนักเรียนที่ได้รับคัดเลือกเป็นต้นแบบไอดอลของสถานศึกษาจากการเข้าร่วมนวัตกรรม เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับนักเรียนสมาชิกชมรมและชุมชนบ้านบางแม่มาศจำนวน 24 รายครับ
ค่ะและสามนะคะนักเรียนที่เข้าร่วมด้วยกันนะคะ ได้นำในส่วนของป้ายที่ 4 และป้ายที่ 5 ไปจัดทำแฟ้มสะสมผลงาน portfolio นะคะ เพื่อศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาจำนวน 10 ราย และส่งเข้ารับทุนการศึกษาจำนวน 18 รายรวมทั้งสิ้น 28 รายค่ะ
สี่นักเรียนที่ผ่านเข้าร่วมนวัตกรรมเป็นตัวอย่างที่ดีแก่เพื่อนสมาชิกชมรม ตัวอย่างเช่นกระผมนาวเสมาคมได้รับอนุมัติเป็นนักเรียนทุนพระราชทานมทสรุ่นที่ 17 ครับ
นายเจรเมธเรียงทองนะคะคณะกรรมการชมรมได้รับรางวัลยุวชนคนคุณธรรมโครงงานโรงเรียนสพทระดับเขตการศึกษาขั้นพื้นฐานประจำปีการศึกษา 2568 ค่ะ
และดิฉันนางสาวพนรินทร์โบราณได้รับรางวัลยุวชนโครงคุณธรรม โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพทระดับเขตพื้นที่ประเภทนักเรียนปีการศึกษา 2518 ค่ะ
ผลต่อสถานศึกษาสถิติพฤติกรรมของนักเรียนก่อนและหลังนำนวัตกรรมไปใช้พบว่านักเรียนมีพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ของโรงเรียนลดลงครับ
หนึ่งปัญหาด้านการแต่งกายผิดระเบียบลดลง 80.95เปอร์เซ็นต์
สองปัญหาพฤติกรรมด้านยาและสิ่งเสพติดลดลง 100%ครับ
สามปัญหาพฤติกรรมด้านการเรียนลดลง 94%ค่ะ
สี่ปัญหาด้านอารมณ์และความคิดลดลง 87.50% ครับ
และ 5 ปัญหาด้านการปรับตัวเข้ากับบุคคลอื่นในสังคมลดลง 100% ค่ะ
ได้รับรางวัลพระราชทานระดับชาติประเภทกลุ่มเด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งชาติประจำปี 2568 ค่ะ
ค่ะและโครงการคุณธรรมของเรานะคะบูรณาการร่วมกับชมรม TO BE NUMBER ONE บ้านบางไม้สถาบันการสร้างชาติ
สถานีตำรวจภูธรอำเภอบงมะ เครือข่ายภาครัฐและเอกชนจำนวน 24 เครือข่ายค่ะ
สพมจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
และสำนักงานปปสภาค 7 ครับ
นำโครงงานคุณธรรมไปใช้ร่วมกับ 3 เครือข่ายได้แก่หนึ่งโรงเรียนสองพี่น้องวิทยา
สองโรงเรียนบงมะสุสุมาพดุงวิทย์
และสามโรงเรียนหรรษาสุจิตวิทยาสอง
ค่ะข้อเสนอแนะนะคะหนึ่งอาจมีการบริการกิจกรรมเข้ากับการเรียนการสอนค่ะ
สองคนมีการติดตามและประเมินผลพฤติกรรมของนักเรียนเป็นระยะครับ
ผลลัพธ์สรุปความพึงพอใจต่อโครงงานศีลธรรม ค่าเฉลี่ย 4.60 คิดเป็นร้อยละ 92.60 อยู่ในระดับที่ดีมากครับ
ประโยชน์ที่เกิดขึ้นนะคะ 1. นักเรียนมีพัฒนาการด้านคุณธรรมจริยธรรมและพฤติกรรมเชิงบวกเพิ่มขึ้นค่ะ
สอนนักเรียนสามารถประพฤติปฏิบัติตนตามแนวคิดปั้นนิสัย 7 ประการได้ครับ
สามโรงเรียนมีบรรยากาศที่ดีเกิดความร่วมมือในทุกๆฝ่ายค่ะ
4. เกิดการมีส่วนร่วมของเครือข่าย To be Number One ในการขับเคลื่อนกิจกรรม พัฒนานิสัยเชิงบวกอย่างเป็นรูปธรรมครับ
และ 5 โรงเรียนเป็นต้นแบบในการทำความดีและการป้องกันยาเสพติดในสถานศึกษาอื่นได้ค่ะ
และนี่คือโครงงานศีลธรรมโรงเรียนแบไม้ดัดด้านสนิท TO BE NUMBER ONE ปั้นนิสัยห่างไกลยาเสพติด อาสาสมัครเครือข่ายเยาวชนจิตอาสาโรงเรียนแบไม้ดัดด้านสนิทจังหวัดสุพรรณบุรีครับ